สวัสดีค่ะแฟนๆช่องข่าวเด่นหวยดังวันนี้ทีมงานก็มีข่าวสารมาอัปเดตกันอีกเช่นเคยนะคะเลขเด็ดบอลเชิญยิ้มล้วงไหนำโชคงานรำลึกพุ่มพวงดวงจันทร์ที่วัดทับกระดานเหลือเพียงอีก5วันเท่านั้นนะคะสำหรับการประกาศผลรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่ 16 มิถุนายนกันแล้วเชื่อว่าคอหวยทุกท่านต่างก็คงกำลังเดินหน้าตามหาแนวทางเลขเด็ดกันอยู่ส่วนท่านใดที่ยังไม่มีแนวทางวันนี้ทีมงานก็มีมาฝากกันอีกเช่นเคยค่ะที่วัดทับกระดานบอลเชิญยิ้มพร้อมด้วยแขกสิริโชคสอนสุพรรณได้นำพวงมาลัยดอกไม้เข้ากราบไหว้ขอพรและขอเลขเด็ดจากหุ่นรูปปั้นที่1ของแม่ผึ้งพุ่มพวงดวงจันทร์ที่วัดทับกระดานโดยบอลเชิญยิ้มได้อธิษฐานจิตและล้วงไหขอโชคได้เลขปิงปอง 584 สร้างความฮือฮาให้กับบรรดาคอหวยซึ่งเมื่อปีที่ผ่านมาบอลเชิญยิ้มก็ล้วงไหได้เลขถูกรางวัลตรงๆส่วนมหกรรมลูกทุ่งคอนเสิร์ตงานรำลึก 33 ปีราชินีนักร้องลูกทุ่งพุ่มพวงดวงจันทร์ใบเฟิร์นสุทธิยานักร้องสาวชื่อดังได้ขึ้นเวทีร้องเพลงและก็ได้ลงมากราบไหว้ขอพรและล้วงไหได้เลข 49 ส่วนทางด้านโอ่งสลักจิตดวงจันทร์มาพร้อมกับนายเจษฎาสิงโตเจ้าของเจษฎาฟาร์มราชบุรีก็ได้ล้วงไหขอโชคเช่นกันได้เลข 308 ส่วนทางด้านเพชรพุ่มพวงทายาทของราชินีลูกทุ่งกล่าวว่างานฉลองครบรอบ 33 ปีงานรำลึกพุ่มพวงดวงจันทร์ที่วัดทับกระดานจัดขึ้นรวม 9 วัน 9 คืนโดยเริ่มงานตั้งแต่วันที่ 8 ถึง 16 มิถุนายนมีนักร้องศิลปินมากมายผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันขึ้นเวทีเพื่อร้องเพลงให้บรรดาแฟนเพลงได้ฟังกันตลอดทั้งคืนอย่างไรก็ตามเลขดังกล่าวเป็นเพียงแนวทางในการหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะโปรดใช้วิจารณญาณค่ะขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆใหม่ๆจากช่องข่าวเด่นหวยดังกันด้วยนะคะขอบคุณค่ะ